สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเอมิกา พรหมศร ชื่อเล่นชื่อนุ้ย อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ห้า โรงเรียนบ้านกล้วย จังหวัดลำปาง อำเภอเมืองปาน ตำบลหัวเมืองค่ะ วันนี้หนูจะมาเล่าก่อนที่หนูจะได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดีค่ะ ก่อนที่หนูจะได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดี หนูเป็นเด็กที่นิสัยไม่ดี วันนี้หนูจะมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ หนึ่ง หนูเป็นเด็กที่ติดเกม ติดมือถือ สอง หนูเป็นเด็กที่พูดไม่เพราะ พูดจาหยาบคาย โดยเฉพาะกับเพื่อนและน้องค่ะ สาม หนูเป็นเด็กที่ไม่ช่วยเหลืองานบ้านที่ครอบครัวมอบหมายให้ค่ะ ห้า หนูเป็นเด็กที่ไม่รักษาความสะอาด สกปรก เพราะหนูขี้เกียจ หนูเลยไม่รักษาความสะอาดค่ะ หก หนูเป็นเด็กที่ใช้เงินฟุ่มเฟือย ไม่รู้จักใช้เงินอย่างประหยัด ใช้เงินไม่เป็นประโยชน์ เจ็ด หนูไม่ชอบช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่า เช่น คนพิการ เขาขอทาน ขอตังค์ซื้อข้าวกิน หนูไม่ให้ เพราะคิดว่าทำไมไม่หาเงิน และทำงานเอาเอง ปัญหาที่ทำให้หนูไม่มีความสุขจากคนรอบข้างคือ หนึ่ง เขาเอาเล่าให้เราไป เขาเอาเราไปเล่าให้ผู้อื่นฟัง แบบไม่ดี ทำให้ผู้อื่นไม่ชอบเรา สอง ไม่ค่อยมีใครอยากคบด้วยหรืออยากเข้าหา เพราะหนูนิสัยไม่ดี สาม ทำให้ไม่มีใครรักหนู เพราะนิสัยของหนูเอง สี่ ไม่ค่อยมีเพื่อนคบด้วย เพราะหนูนิสัยไม่ดี ไม่น่ารัก ห้า หนูแกล้งเพื่อนจนทำให้เพื่อนไม่ชอบหนู หนูเลยไม่มีเพื่อนเล่น ทำให้หนูไม่มีความสุขค่ะ หนูได้นำเจ็ดกิจวัตรความดีไปใช้ก็คือ หนึ่ง หนูเริ่มจากการเอาคำที่ทุกคนเอาไปว่ามาคิดและเริ่มทำเจ็ดกิจวัตรความดีค่ะ สอง หนูช่วยงานบ้านครอบครัวบ่อยมากขึ้น ทำให้ครอบครัวชมบ่อยค่ะ สาม หนูเริ่มพูดเพราะมากขึ้น และพูดมีหางเสียงตลอดค่ะ สี่ หนูไม่ค่อยติดเกม จากแต่ก่อนที่ติดมากจนไม่อยากจะทำอะไร ห้า หนูเชื่อฟังคุณครูและผู้ใหญ่มากขึ้น เวลาผู้ใหญ่สอนหนูไม่เถียงเหมือนแต่ก่อน และหนูก็ยังเป็นคนที่ใช้เงินอย่างประหยัด และช่วยเหลือคนที่ลำบากกว่าหนู ความประทับใจเมื่อหนูได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดีก็คือ หนึ่ง เป็นที่รักของสังคมและครอบครัว ไม่มีใครรังเกียจ สอง มีคนเข้าหาและมีเพื่อนที่รักมากขึ้น เพราะการที่หนูได้ทำเจ็ดกิจวัตรความดี สาม ไม่มีใครเอาหนูไปเล่าไม่ดีให้คนอื่นฟัง มีแต่คนรักหนูมากขึ้น ไม่มีใครรังเกียจ และหนูยังรู้จักการใช้เงินอย่างประหยัด และได้ช่วยเหลือผู้อื่นค่ะ ขอบคุณค่ะ